ขอเบ็นเท็น เอเลี่ยน X เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Bass Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาวาดรูปตามคำขอนะ ที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับ เป็น เอเลี่ยน X นะจากเบนเทนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำการร่างไว้ก่อนนะ เราก็จะมาวาดนะครับ เช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับ เอเลี่ยน X นะทุกคนเป็น ร่างอีก ร่างหนึ่งนะของเบนเทนนะที่มีความแข็งแกร่งมากเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวเดียวนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดใน สิบ ตัวหรือว่า ยี่สิบ กว่าตัวนะที่เบนเทนเลือกที่จะแปลงร่างนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับที่จะแปลงร่างเป็นตัวนี้แล้วก็ใช้งานได้นะ สำหรับตัวนี้ถ้าแปลงแล้วมันก็ต้องไปตกลงกับ คล้ายๆแบบตัวแทนของจักรวาลนะครับ ทั้งสองอันนะเป็น ตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายนะว่าจะตกลงให้เบนเทนใช้หรือเปล่านะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าได้ใช้แล้วนะครับ มันก็จะ สามารถเอาชนะทุกตัวเลยนะที่เป็นศัตรูได้นะครับ แข็งแกร่งขนาดที่ว่าน่าจะเป็นตัวแทนของจักรวาลนะครับ ตัวนี้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะ เอเลี่ยน X นะครับสำหรับเรื่องเบนเทนนะ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผม ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ คืออยากจะวาดตามก็วาดได้ง่ายเลยนะทุกคน เพียงแค่ดูคลิปผมแล้วก็วาดตามไปด้วยเลยนะ ง่ายนิดเดียวนะครับ สำหรับพลังนะครับ ความสามารถของมัน ผมบอกได้แค่ว่ามัน เก่งระดับ พระเจ้าเลยนะทุกคน เก่งระดับเทพเป็นแบบ สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามจินตนาการของผู้ใช้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า จะต้องตกลงกับ ตัวแทนจักรวาลอีกสอง สองท่านนะ เป็นตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายนะว่าจะให้เจ้า เอเลี่ยน X เนี่ยไปทำอะไร มีเหตุผลอะไรที่จะต้องใช้นะครับ เบนเทนนี่จะต้องตอบปัญหาให้ได้ก่อนนะครับ และปัญหานั้นจะต้อง มีความสำคัญนะครับ เพื่อที่จะใช้ เอเลี่ยน X นะ ซึ่งมันยากมากนะทุกทุกคน อุ้ย เจ้าตัวนี้มัน ลำบากมากนะ กว่าจะแปลงร่างได้นะ ซึ่งมันก็โผล่มา โผล่มาก็เยอะอยู่นะ มันก็ใช้พลังแค่แป๊บเดียวนะทุกคน โอเค เราก็จะตัดไปตอนที่เราลงสีเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อุ้ย อย่างเท่เลยนะครับ ก็จะมีแบบคล้ายๆแบบดวงดาวนะในตัวของมันนะครับ เป็นระยิบระยับนะ ซึ่งตัวของมันก็จะเป็นสีดำนะทุกคน สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใคร ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ เอเลี่ยนx นะ ซึ่งผมก็ชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะสำหรับเบ็นเท็นนะทุกคน เพราะว่ามัน มันแข็งแกร่งอะทุกคนเอาง่ายๆมันเก่งนะตัวเนี้ย แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะ โอเค คลิปหน้าจะเป็นตัวละครของใครแน่นอนครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ด้วย เอเลี่ยน X ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย